อา
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมนะคะ มาเยี่ยมชม แปลงอ้อยค่ะ อ้อยพันธุ์
ค่ะ
ขอนแก่นสามนะคะ ปลูกตั้งแต่เดือนกุมภายี่สิบเจ็ดกุมภาค่ะ
ค่ะ
ก็ลักษณะตอนนี้ก็กำลังสร้างลำต้นนะคะ เพราะว่ามันได้อยู่ไหมคะ
สวยงาม ตอนนี้กี่ไร่คะ ถ้าถ้าบึง
ตรง เมืองนี้มีทั้งหมดหกไร่ค่ะ แล้วก็แปลงใหญ่มีอีกสิบห้าไร่
หกไร่นะค่ะ ค่ะ
ปีนี้ทำทำน้อยแต่จะเน้นการปริมาณค่ะ เน้นปริมาณที่ว่าทำยังไงให้ได้คุณคุณภาพตอบรับได้ดีคือจำนวนตันเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ้อยมีความหวานมากขึ้น แล้วก็การดูแลทั่วถึง เพราะว่าตอนนี้ก็สลับพืชหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง
ค่ะ
ข้าวโพด แล้วก็เป็นอ้อย ซึ่งเป็นโควต้าที่ที่ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วไงที่ก็ต้องสืบสานมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะอ้อยของเราสวยไหมคะ
โอเค ค่ะ สวยงามค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอ ขอถามวิธีการบำรุงแล้วก็ดูแลค่ะ ช่วงนี้
วิธีการบำรุงแล้วก็ดูแลหลังจากที่เราปลูกแล้ว แล้วเราก็ต้องมันจะมีวัชพืชขึ้นมาใช่ไหมคะมีวัชพืชขึ้นมาเราก็
ค่ะ
ก็อันดับแรกเราก็ต้องคุมคุมมันก่อนคุมพืช
ค่ะ
คุมด้วยยาอ้อยก่อน
ค่ะ
คุมเสร็จสมมติว่าหญ้าขึ้นมาเราก็ต้องเอารถมาดายมีจะมีรถคูโบต้ายี่สิบสี่แรงที่สามารถมุดเข้าร่องได้เลย
ค่ะ ค่ะ
คือลดลดการทุ่นแรงให้กับเกษตรกร
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ไอ้คูโบต้าเนี่ยสามารถฝังปุ๋ยก็ได้ทำรุ่นก็ได้ค่ะ แล้วแล้วก็ลดลดการใช้แรงงานของคนได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเข้าไปในร่องของเราเลย เพราะร่องเราห่างร้อยหกสิบ
ค่ะ
ห่างร้อยหกสิบปุ๊บการทำงานก็จะจะสะดวกมากขึ้นค่ะโดยการใช้รถนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ ใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้าค่ะใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้าด้วย
สุด อา ค่ะ
แล้วก็แต่จะเน้นการไม่ใช้เคมีมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้อ้อยเราไม่ค่อยหวานค่ะ
อืมค่ะ
เราใช้เคมีกึ่งอินทรีย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยการรองพื้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เค ขอบคุณค่ะ
เกษตรอำเภอเราค่ะ วิจัยของมกนี่ที่ว่าทางน้ำผ่านนะคะ
นี่ๆๆ นี
พาหัวหน้ามาดูนะคะ
่ นี่
นี่ วาย เอฟ ของเราต้องทำพืชหลักอย่างนี้อัน
ค่ะ
ก็เลยมาดูแต่จริงๆแล้วหัวเขาจะใหญ่มากเลยนะ จะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นที่ว่าดินมันไหลเซาะ
อืม ค่ะ
หัวหน้าจะดูว่ามันมีทั้งหมดสาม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 ชั้นเลย
ค่ะ
คือเราเสียบไปสามตา มันก็จะแตกทุกตาเลย นี่คือมันของอำเภอเราที่วิจัยที่
ค่ะ อืม
เกษตร
ที่ศูนย์วิจัยเกษตรนะคะ
ใช่ใช่ของพี่ชุยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะนี่มกเจ็ดสองนี่นะหัวหน้าลองดูเขาก็จะมาดูตรงนี้อีกหัวหน้าบอกว่าเฮ้ยมันจริงเหรอจี๊ด
ค่ะ เดี๋ยวดูซิ
นี่ค่ะเขาก็จะเหลือดินอยู่ฝั่งนี้เขาก็จะไม่ใหญ่ฝั่งนี้หัวหน้าดู
อืม ค่ะ อืม
นี่ค่ะเป็นไงหัวหน้าแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นนะข้อดีของเราคือพี่ให้น้ำมันไหลผ่านได้ไงไม่ให้น้ำขังเพราะว่า
ค่ะ อืม ผ่านใช่ ค่ะ
หลีกเลี่ยงการเน่าของหัวใช่
เน่าอืม มันก็เลยรอดเนาะ
ถ้าเราทำไม่มีที่ไหลน้ำปุ๊บมันก็จะขังหัวมันจะเน่าค่ะ เพราะว่ามันน้ำน้ำหยดเนี่ยมันจะสร้างแป้งเร็วกว่ามันในไร่ของเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราก็เลยจึงต้องหาช่องทางว่าทำยังไงให้น้ำมันไหลผ่านได้ดี ดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็สามารถสร้างหัวได้ มีทั้งหมดสามชั้น
ค่ะ
นี่คือมันมกของพี่มีทั้งหมดเจ็ดไร่ตอนนี้
ค่ะ
ของอำเภอเราอย่างนี้เลยมก
อืม
เหมาะกับดินอำเภอเรา
ค่ะ
จ้ะหัวหน้า
แต่ก็ยังยังไม่ได้พบโรคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่มียังไม่มีโรคนะหัวหน้าดูสิสะอาดมากเลย
ค่ะโอเคผ่านผ่าน
สะอาดไหมคะหัวหน้า ด้วยการ ลากไปอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ
ค่ะนี่นะคะข้อดีของอำเภอเรา
โอเค ค่ะ
มันดี มันดี
ใช้ได้